Hi โมชิมารีวิวสวัสดีจ้าทุกคน
วันนี้จะมารีวิว
ยำรากชูของร้านเอื้องฟ้าสามป้อยเป็นอะไรอย่างที่ลำขนาดเลยทุกคนครั้งแรกที่กินคือลำนี่เราแอบกินไปครึ่งถุงแล้วทุกคนคือมันลำเวอร์เพิ่มอะไรอยากใส่อะไรเพิ่มนะบอกเขาได้เลยทุกคนพริกสดพริกแห้งใส่เพิ่มได้จ้าเพิ่มรากหรือไม่เอารากก็เพิ่มได้ทุกคนอยากกินเผ็ดประมาณไหนบอกเขาได้เลยทุกคนคือมันอร่อยมากทุกคนที่เราสั่งมาเป็นเผ็ดปกตินะแต่เผ็ดปกติมีความซอสถึงใส่จริงๆทุกคนแต่เราสั่งมาเป็นแบบพริกแห้งนะจ๊ะไม่ใส่พริกสดจ้า
เหมาะ อยากเพิ่ม เขามีเนื้อให้เลือกหลากหลายเนื้อมากเลยทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นตีนไก่หนังหมูหนังควายเอ็นไก่หรืออะไรต่างๆนะจ๊ะสามารถแบบคลิกเลือกได้เลยจ้าแม่บอกเลยวันลำขนาดทุกคน
ไม่ว่า
จะกินกับข้าวเหนียวข้าวหุงข้าวเจ้าข้าวอะไรหรือว่าขนมเส้นก็ลำทุกคนกินได้หมดวันนี้เรากินกับขนมเส้นใต้นั้นทุกคนก็คือแบบอร่อยมากเลยลำเวอร์ทุกคนต้องเฝ้ากดตะกร้าดีปักหมุดได้เลยนะทุกคนก่อนโปรมันจะหมดนะ
รีบ
สั่งรีบซื้อกันนะทุกคนปักตะกร้าด้านล่างได้เลยจ้าร้านนี้คือลำเวอร์ครั้งแรกที่กินดูจากสีหน้าค่าตาเพื่อนๆว่าจะได้พ้องรอช้าอะไรล่ะรีบกดสิกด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 